ทำไมเราทำอะไรก็น่ารักอะ หืม ทำไมเราทำอะไรก็น่ารักอะ หืม หัวไปโดนอะไรมาเนี่ยลูกหืม มาม่าเห็นมาก็ด่าไปเลี้ยงลูกไม่ดี เลี้ยงดีไม่ดีก็เลี้ยงจนพุงขาวเนาะลูกเนาะ หนูเป็นผู้หญิงนะลูก นอนให้มัน เป็นกุลสตรีหน่อย หืม ไม่ใช่แผ่ได้แค่ไหนก็แผ่ พี่เขานอนเรียบร้อยแต่เราโห นอนแต่ละทีนี่แบบโห หืม ไม่อายชาวบ้านเลยอะเราอะ รักมอมแมมนะ นอนอาซ่าเลยเด็ก รักลูกนะ รัก มอมแมมกับรักมูมมามมากๆเลยนะลูก หัวเป็นแผล รีบหายนะลูกนะ รักมอมแมมนะแมวขาชี้ของป๊าป๊า แมวพุงขาวขาชี้ <laughs> ของป๊าป๊า ตัวเล็กของป๊าป๊าเดี๋ยวคนนี้ นอนดีๆลูก รักเด็กนะ